สวัสดีครับวันนี้ Koi หนึ่งแปดศูนย์ เราอยู่แถวรามคำแหงกรุงเทพมหานคร วันนี้เรามีภารกิจ เซตระบบกรองบ่อปลาให้พร้อมเลี้ยงปลาให้กับลูกค้า อ่า เดี๋ยวเรารอลูกค้า มาเปิดประตูให้เราเข้าไปในบ้านก่อน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกัน อ่าลูกค้าเปิดบ้านให้เราแล้วไปเราไปดูบ่อกันเมื่อกี้เราชะโงกอยู่ข้างกำแพง เห็นบ่ออยู่แป๊บๆอยู่ข้างบ้าน อ่าเดี๋ยวเราไปดูบ่อกองของลูกค้ากัน คือบ่อนี้เป็นบ่อที่ยังไม่เคยเลี้ยงปลาเลยนะถือว่ายังซิงอยู่ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตมา ได้ลงแหวกว่ายนอกจากกบคางคก คราวนี้ เราจะมาเซตระบบ ให้มันถูกต้อง ให้พร้อม ที่จะเลี้ยงปลาได้ อย่างเช่นอ่าในเบื้องต้นเราเห็นแล้วลูกค้าใช้ปั๊มน้ำถึงสามตัวเลยขนาด สองหมื่น ลิตร คราวนี้สำหรับบ่อแค่นี้ มันเกินความจำเป็นไป หนึ่ง ลูกค้าจะโดนค่าไฟเยอะ เดี๋ยวเราจะปรับแก้ระบบปั๊มน้ำให้ใหม่ ให้เหมาะสมกับการใช้งานที่มันจะต้องใช้จริงๆเท่านั้นส่วนตัวที่ไม่ได้ใช้ก็ถอดเก็บไว้เป็นสแปร์ได้ นะครับ อ่ะต่อไปประเด็นที่สอง เรื่องปั๊มน้ำจบละเรื่องวัสดุกรองอ่ะโอเคเดี๋ยวคงต้องเพิ่ม เสริมลงไป ให้สามารถที่จะเก็บตะกอนเพื่อทำให้น้ำใสได้ สาม อันนี้คือ skimmer นะครับอาจจะดูหน้าตาแปลกๆนิดนึงเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะใส่ชุดหน้าจาน skimmer มาตรฐานลงไปให้ อ่า ให้มันทำงานได้ดีขึ้นกว่ารูปแบบเดิม ลูกค้ามีหัวเจ็ตพ่นน้ำอยู่แล้วสี่จุดในบ่อ นะครับมันมีน้ำพุด้วยจุดที่ห้า พอเรามีปั๊มน้ำแยกกันก็คือปั๊มน้ำที่ไปน้ำตกกับปั๊มน้ำที่ไปทำหัวน้ำพุ กับเจ็ต คราวนี้ขาดปั๊มลมอ่าบ่อนี้ไม่มีปั๊มลม ก็แนะนำลูกค้าไปว่าติดปั๊มปั๊มลมเพิ่มเสริมไป สักอีกหนึ่งระบบเพราะเวลาปั๊มน้ำที่บ้านเกิดมีปัญหาไม่ทำงานขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงปลาจริงๆแล้วเนี่ย ปลาก็จะได้ได้อยู่รอดปลอดภัยไม่มีปัญหา อ่ะโอเค ภารกิจวันนี้ ก็จะมีเป็นประมาณนี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะอัปเดตแล้วก็ชี้แจง ในช่วงของการทำงาน แต่งานส่วนแรกก่อนเลยเราต้องเคลียร์น้ำในบ่อออกทั้งหมดก่อน หรือล้างทำความสะอาดตรวจเช็ค ว่ามีรอยร้าวรอยซึมตรงไหนหรือเปล่า อ่า อ่าโอเค หันหลังแป๊บเดียวลูกน้องเรากระโดดลงบ่อรื้อของกันแล้ว เฮ้ย รถรถฝั่งนู้นได้เหรอ อ๋อ อ๋อลูกค้ามีบ้านหลังติดกันโอเค ดีมากเลยเอาน้ำบ่อปลาฝั่งนี้ไปรดน้ำฝั่งนู้นน่าเยี่ยมจะได้ไม่ต้องสูบทิ้ง เปลืองน้ำ
มันมีปัดออก
โอ้โหทำไมผนัง มันผนังมันแปลกๆบ่อกองลึกกับบ่อปลาปะ ระวังนะเดี๋ยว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 รอแห้งก่อนเด็กเดี๋ยวว่ากัน ไหนว่ามันลดไงวะ เออ เออเอาไอ้ชุ่มเลย มีสมุนไพรไหมแถวนี้ ไม่มีนะ มีสมุนไพรก็ดี อันนี้วัสดุกองเดิมนะครับอ่าที่ลูกค้าใช้อยู่ก็จะมีเปลือกหอย แล้วก็แผ่นใยกรอง อ่ะเดี๋ยวเราจะใช้บางส่วน แล้วก็ปรับเพิ่มให้อีกบางส่วน นี่กำลังไล่กวนน้ำในบ่อก่อนคลุ้งเพื่อเช็คสะดือว่าสะดือโล่งไหม อ่าพอล้างในบ่อใหญ่ใกล้เสร็จก็จะเริ่มเห็นความจริงทั้งหมด มีตะแกรงสะดือบ่อไหม
ไม่มี
ไม่มี สี่นิ้ว ท่อลงไปเลย เออ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาปิดให้ลูกค้านะ เดี๋ยวปลาลงไป ทำงานกันให้เรียบร้อยนะเนี่ยผู้ดูแลความเรียบร้อยนั่งดูอยู่ น้องจะได้เลี้ยงปลาได้ทันทีพวกเรามาเนี่ย พวกเรามาเติมความฝัน ให้ลูกให้ลูกค้าเลี้ยงปลาได้นะเออบอกไว้ก่อน ไปแล้วลูกค้าหนีแล้ว <laughs> รูอันนั้น เดี๋ยวหาตะกร้า ใหญ่ๆมาครอบ กันลูกปลาตัวน้อยๆเข้าไปติด นะครับโอ้โหแจ๋วเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเอาที่มีรูอยู่โต ใช่ต้องมีรู
รูใหญ่ๆหน่อยครับ นี่คือโดมสะดือบ่อ ผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ที่ใช้งานได้ดี ราคาไม่แพง เราไปครอบตรงกลางบ่อ อ่ะสาธิต นี่ ใบไม้สามารถติดได้รอบทิศทาง อ่า แน่นอน น้ำสามารถผ่านได้ แต่เอาใหญ่กว่านี้ อันนี้แค่ลองเทสดูก่อน พลาสติกมันบางไปหน่อย หรือว่าไม่มีแล้วครับ มีไหมฮะ มีใหญ่กว่านี้ไหมครับ
มันฝาชีใหญ่เลย
อ๋อ ฝาชีใหญ่ไปเลย มันคงต้องใช้อันนี้แหละ เดี๋ยวต้องหาอิฐก้อนอิฐอะไรมาทับเอา อ่า
หนักไปก็ ไม่หนักก็จะลอย
เออ ไม่หนักก็จะลอย อ่า ด้านหนึ่งหน่อย อ่า ประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ มันก็จะมีใบไม้เวลามันร่วงมาเนี่ย ปลิวมาเนี่ย ต่างๆเนี่ย เวลาลูกค้าไม่อยู่บ้านเนี่ย อ่ะ ตอนนี้เราเปลี่ยนใจแล้ว อืม ไม่เอาตะกร้าแล้ว เพราะว่าเดี๋ยว เวลามันทรุดตัวลงมันยวบยาบ เราลงไปแก้ลำบาก เอ้า เอาลูปเดนไปเลย สี่นิ้วไก่ ให้ดูโอเคหน่อย เพราะว่าตอนแรกไม่รู้จะหาซื้อที่ไหน ว่ามันหาซื้อยาก อ่า โอเค สรุปสะดือบ่อเปลี่ยนไปเป็นหัวกะโหลกเหล็กนะครับ แทน ตะกร้าฝาชี เก็บไปแล้วลูกค้าเก็บไปแล้ว ขโมยมาจากในครัวของลูกค้า อ่า อันนี้ดูดูดีขึ้น สมฐานะ อ่า อ่า หัวเจ็ตตอนแรกเขาไม่ได้ใส่กาวไว้ มันก็จะหลุด ใส่แล้วก็หลุด อ่า ตอนนี้เราใส่กาวให้แล้วนะครับ ทุกหัว skimmer เปลี่ยนแล้ว อันนี้ before skimmer before นี่ after นี่ อารมณ์ก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้ งานต่อมาเรื่องผนังบ่อกอง จากรูป ผนังต่ำมาก ยังมีระยะพื้นที่ก่อได้เยอะเลย แต่ว่าช่างเขาก่อไว้แค่นั้น ไม่เป็นไร อันนี้เราเอาอิฐนี่แหละ เราไม่ได้ขนมาเราไม่รู้ว่าจะต้องก่อ ลูกค้าที่บ้านมีอิฐเยอะ นี่ เราก็จับก่อขึ้นมาเลย ให้มันได้มาตรฐาน อ่ะ โอเค เดี๋ยวแผนกตัดตัดต่อ โอเคตามสูตร เจาะ support ยึด ออกซิเจนบาร์ บอกลูกค้าท่านนี้เราใช้ความยาวหนึ่งเมตรนะครับพอดีกำลังสวย เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังวางแนวท่อส่งลมอยู่นะครับ เดินท่อขนาดสี่หุนมา เลาะเลียบมาข้างบ่อ มาจ้ำเชื่อมกับออกซิเจนบาร์ตรงนี้ อ่ะขั้นตอนต่อไปก็เตรียมติดตั้งชุดวางปั๊มลมเดี๋ยวเราจะไปวางตรงโน้นฝั่งไม้ละหนึ่ง ตรงติดกับกำแพงรั้ว บ้านของลูกค้า ออกซิเจนบาร์พ่นดำเก็บงานดำให้ โอ้เนี่ยสวยหรูเลยเนี่ยไม่มีอะไรสบายเท่านี้ละพวกเรา เราใช้อุปกรณ์ให้เป็นประโยชน์ เอาให้จบในวันนี้ไปเลย อ่ะเดี๋ยวงานส่วนต่อไป อ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าลมเขาเดินเอาไว้ ยังไงบ้าง อ่ะ ปั๊มลมตั้งอยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวมีงานต้องแก้ฮะสายไฟท่อ ที่เขาเดินเอาไว้เดี๋ยวต้องเดินร้อยใหม่ แยกปั๊มน้ำเก่าออกมาแล้วร้อยสายเข้าไปใหม่ มุดเข้าไปในนี้ โอ้ไม่ได้ละ เกะกะเขานี่ที่เหยียบอยู่เนี่ยเขากำลังจะก่อผนังขึ้นมาอีกผนังหนึ่ง เขาก็ก่อไม่ได้มารอก่อ นี่ขึ้นไปปีนอยู่บนรั้วน่ะ แล้วก้มหัวลงมาต่อ คนอื่นก็ได้ทำงานต่อได้ ไม่งั้นมันรอกัน ขึ้นไปนั่งอยู่บนรั้วน่ะ แล้วก้มหัวมา เออ
ดู
อ่ะท่อลมปรื๊ดมา ว่า โอเคเรียบร้อย กำลังเดินระบบไฟใหม่ ยุเยอะไปหมด อืม
จัดไว้ก่อนไม่พอเข้าว่ากัน
ตัดตัดไว้ก่อนแล้วไม่รู้ตัดถูกป่ะไม่รู้ อ่า ผนังกองโอเค ตอนนี้ก็เราสายไฟเข้าเบรกเกอร์นะครับจัดระเบียบสายไฟให้ใหม่โอเคตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว จากความยุ่งเหยิงที่มีสายไฟเยอะแยะตอนนี้เหลือสายไฟแบบบางตาลงเอาเฉพาะจำเป็นที่ต้องใช้ โอเคสรุป งานในวันนี้ เดี๋ยวมาสรุปก่อนว่าเราทำอะไรให้ลูกค้าบ้าง ติดตั้งออกซิเจนบาร์หนึ่งเมตรเดินท่อส่งลมพร้อมปั๊มน้ำ ปรับแก้ skimmer แก้ระบบท่อหัวเจ็ตใส่กาวให้แน่น งานก่อผนัง เพิ่มขึ้นมาอีกสองผนัง เพื่อให้สูงขึ้น ย้ายปั๊มน้ำถอดปั๊มน้ำที่ไม่จำเป็นออกไปหนึ่งตัวตัดต่อท่อให้ใหม่ เดินสายไฟให้ใหม่เลื้อยเข้าตู้ให้เป็นระเบียบ แล้วก็สุดท้ายคือเสริมวัสดุกรองเพิ่มเติมฝั่งโน้น ตอนนี้เดี๋ยวเราเราต้องรอให้ปูนแห้งก่อน วันนี้ไม่จบต้องเข้ามาอีกวันหนึ่ง เดี๋ยวปูนแห้งปุ๊บก็ใส่วัสดุกรองเติมน้ำรันระบบเปิดระบบเทสได้เลย
ผมลองเปิดทั้งระบบระบบแล้วก็ได้อยู่นะครับ น้ำตกก็เป็นแพ เติมออกซิเจนนะครับ